พิธีปูจาพระรัตนตรัยไหว้แก้วเจ้าตั้งสามประการ อาเป้เดินที่ประลำมณฑลพิธีด้านนู้นเลย คุณธนเดชจารุเลิศวัฒนาจุดธูปเทียนที่บนโต๊ะหมู่ปูจาในประลำมณฑลพิธี ต่อจากนั้นเรียนเชิญคุณแสงเดือนอินบาง จุดเทียนบาทน้ำมนต์ในประลำมณฑลพิธีไว้เลยนะครับ ให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีขอให้บังเกิดแก่ทุกคนด้วยเถิดพระพันหนึ่งเล่ม ร้อยตีจำลองพงเรืองฤทธิ์ได้อธิษฐานจิตจุดเทียนหนึ่งเล่ม คุณธนเดชจารุเลิศวัฒนาหนึ่งเล่ม คุณพัฒนรีจารุ ฟอน เป็นคณะจังฟอนประภากวี อาเค จะประจำอยู่ตลอดเวลา
ติตังหูลุหูลุสาย
อติอุณส
วิจโยตัมโมโลเกอนุตตโล
สัพพะสตายตังตะวังคังหายเทวะเท
ปริวัชเชราชตันเทอามานุเสภาวะเกพยาเกนะเกวิเสภูติอากาลมาลาเนนะ
จะสัพพะ
สมามาลานาทลัง สุโหติตังสุกาโนสุโมโตจัสุเยตังพระมาจาริสุปาทักขินัง กัมมังวาจากัมมังปาทักขินังปาทักขินังมโนกัมมังปานิติเตปาทักขินา กินานิกาตัวนาลาปันตเตปาทักขิเน
โสอัตตะละโต
สุกิโตวิ
คณะกองยาวตั้งขบวนได้เลย เดี๋ยวถ้าเบิกเนตรไข่ตา เอาจะได้ประโคมพร้อมๆกันไปเลย ได้ยินว่าที่โต๊ะบวงสรวงก่อนนะครับเนอะ ครูบาเจ้าดวงเด่นก่อน ตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยโดยบุญญาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูพิพิธสุตธรรม หลวงพ่อที่ได้มีเมตตานะครับบารมีกล้าแก่ง หลวงพ่อเป็นที่ฮักเคารพกราบไหว้บูชาไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์คณะศรัทธาสาธุชนถ้าไม่มีหลวงพ่อในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ได้เริ่มขึ้น แล้วไม่ได้เกิดขึ้น อานิมนต์หลวงพ่อทางด้านหน้าที่โต๊ะบวงสรวงนะครับเดี๋ยวจะได้เจิญบรรจุหัวใจ ศรัทธาเดี๋ยวยกพลอยมาเนอร์ยกพลอยมา เราจะได้บรรจุวัตถุมงคลยาวขึ้นโยมเดี๋ยวก่อน ขอเลข
หากพี่น้องมันเนาะขอยกนี่ไปไว้พุทธกรรมธนพันธ์น่ะเอาดอกออกมาก่อนเดี๋ยวไปเอาบัวเครื่องบัวสูงไว้ไว้หน้าเอาดอกที่เป็นพานขาวเอาก่อน อันนี้อันนี้เพาะรู้เลยเนอะเพาะที่ธนพันธ์เลยอันนั้นออกไปก่อน ออกไปนะพุทธต้นนี่ก่อน อ่าออกมาแล้วยกธนพันธ์เนี่ยไปห้องธนพันธ์ที่เป็นนาคเนี่ยไปไว้พูดกัน ไปพูดกันไปต้นโม